วันนี้จะพาย้อนอดีตไปดูสวนสนุกแดนเนรมิตนะครับเป็นภาพเก่าเมื่อ สามสิบหก ปีที่แล้วนะครับแต่ว่าก่อนจะไปถึงสวนสนุกนั้น มาดูของที่หาดูยากครับจักรยานล้อโตๆนะครับคุณวัชรปันเอี่ยมหรือว่าซูโม่เจี๊ยบนะครับ ซึ่งในเรื่องนะครับรับบทเป็นพระรองของเรื่องนะครับปั่นจักรยานคันนี้มาเพื่อที่จะมาตามง้อคุณรวิวรรณจินดาหรืออุ้ยนะครับ นักร้องนะครับแต่ว่าไม่สำเร็จครับเธอวิ่งขึ้นรถเมล์นะครับที่อยากให้ดูคันนี้ก็คือนี่คือรถเมล์สายหกสิบสี่นะครับซึ่งเป็นรถกสมกนะครับซึ่งปัจจุบันนี้รถเมล์คันนี้ไม่มีวิ่งแล้วนะครับเก็บออกหมดแล้วนะครับรถเมล์รุ่นนี้นะครับไม่เหลือนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกนิดหนึ่งนะครับนี่ครับรถเมล์สายหกสิบสี่แล้วคุณวัชรปันเอี่ยมก็ปั่นจักรยานตามมาจีบสาวนะครับรถเมล์เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ก็ไปถึงแดนเนรมิตครับ นี่คือภาพที่อยู่ในหนังเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับของคุณฉลองภักดีวิจิตรนะครับบางท่านอาจจะจำได้นะครับหนังเรื่องสงครามเพลงเมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นั้นคุณฉลองก็ เคยถ่ายที่แดนเนรมิตนะครับแต่ว่านั้นถ่ายให้เห็นป้ายชื่อเลยนะครับว่าเป็นแดนเนรมิตแต่ว่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับมาเปิดที่ปราสาทเทพนิยายนะครับแล้วก็ถ่ายบรรยากาศของรถไฟนะครับโดยในฉากที่ถ่ายทำที่สวนสนุกแดนเนรมิตนะครับก็คือเป็นฉากจบของเรื่องนะครับ ผู้ร้ายแล้วก็ตัวความลับต่างๆนะครับจะถูกเปิดเผยที่แดนเนรมิตแล้วก็จะเป็นฉากจบของเรื่องนะครับ นี่ก็คือหนังเรื่องยิ้มนะครับซึ่งออกฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ อีกนางเอกนะครับคนหนึ่งนะครับ คนนี้คุณ เป็นหนึ่งชัยชิตนะครับเป็นตัวร้ายของเรื่องนะครับ แล้วนางเอกก็มีสองคนนะครับก็คือคุณรวิวรรณจินดานะครับแล้วก็คุณ ปิยนุชนาคคงนะครับเดี๋ยวจะเห็นคุณ ปิยนุชนาคคงนะครับ นี่ครับ ซ้ายมือนะครับปิยนุชนาคคงแล้วก็คุณรวิวรรณจินดานะครับทีนี้ก็ไปอยู่ในฉากที่ในเรือนะครับ แล้วก็คุณเป็นหนึ่งนั้นก็จะตามไปนะครับแต่ว่าพระเอกก็คือคุณสุชาติชวางกูลนะครับ ก็มาช่วยไว้ได้นะครับจริงๆมีรายละเอียดของการ เรียกว่าเป็น แอคชั่นเล็กๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างยาวนานนะครับแต่ว่าวันนี้ผมตัด ให้ดูเป็นภาพในมุมกว้างนะครับเพื่อ ให้เห็นบรรยากาศของสวนสนุกแดนเนรมิต เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับเมื่อครั้งที่ยังเปิดดำเนินกิจการอยู่นะครับปัจจุบัน สวนสนุกแดนเนรมิตนั้นก็ปิดกิจการไปนานแล้วนะครับถ้าไปก็จะเห็นแต่ปราสาทเทพนิยายนะครับที่ยังคงอยู่นะครับนอกนั้นก็จะไม่มีเหลือแล้วนะครับ หนังเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ไปบันทึกแล้วก็ ทำให้เราเห็นแดนเนรมิตในอดีตนะครับเป็นช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ และในฉากท้ายนี้นะครับก็จะเห็น อีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นดาราเซ็กซี่นะครับก็คือคุณ ติ๊กคิงเทคนะครับมีหลายชื่อนะครับในหนังก็ชื่อแตกต่างกันนะครับ